จบหลักสูตรไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโครงการนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริ พพร.รุ่นที่ 12 นางพิชยดาหัสภาครองเลขาธิการกปร.เป็นประธานพิธีปิดโครงการ โดยตลอดระยะเวลา 21 วัน ผู้เข้าอบรมได้ร่วมกันเรียนรู้ แบ่งปัน และพัฒนาทั้งความคิดและหัวใจ ให้พร้อมกลับไปเป็นผู้นำการพัฒนา ที่จะขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ผมก็จะนำข้อมูลตรงนี้ครับไปสอนน้องๆ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยม แล้วก็ ชั้นอนุปริญญาครับแล้วก็รวมไปถึงข้าราชการท้องถิ่นด้วยนะครับก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปเผยแพร่แล้วก็ไป สานต่อครับ
คือเราได้เข้าใจถึงแก่นแท้จริงๆที่จะนำเอาหลักการทั้งหมดที่พพรพยายามจะผลักดันในการขับเคลื่อนไปสู่ประชาชนให้ทั่วถึงมากที่สุด
ผู้เข้ารับการศึกษาอบรมจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสื่อมวลชน ได้เรียนรู้แนวทางการพัฒนา ร่วมกันสร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อน ขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ
เข้าใจอย่างมากขึ้นว่าโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริที่มีมากมายนั้น ก็สามารถที่จะขยายผลต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเองมีหน้าที่สื่อสารมวลชนก็จะพยายามนำความรู้ที่เรามีเนี่ยไปขยายต่อ
ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมจะเป็นกำลังสำคัญนะคะ ที่จะเป็นเครือข่ายในการทำงานสนองพระราชดำริในการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่อไปค่ะ
ผู้เข้ารับการศึกษาอบรมจะได้ร่วมเป็นเอกลักษณ์คนกปร.ตัวคูณ ซึ่งจะเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาและสานต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนต่อไป